วันนี้นะครับมีแอปหาเงินฟรีมาใหม่ล่าสุดนะครับ แอปนี้เป็นแอปเกี่ยวกับการเล่นเกมนะครับแล้วก็ผมคาดว่าแอปนี้น่าสามารถถอนเงินได้เข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับมีคนไทยเราเล่นอยู่นะครับแล้วก็ก็บอกว่าได้เงินจริงนะครับต้องแลกด้วยการรับชมวิดีโอด้วยนะครับตรงนี้เนาะซึ่งแอปนี้มีชื่อว่าอะไรมีวิธีการทำเงินอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาแนะนำในส่วนของแอปพลิเคชันหาเงินฟรีนะครับ ผมเพิ่งเจอมาเมื่อกี้เองนะครับ ก็ลองเปิดมาในส่วน Google Play Store นะ ลอง search ไปนะค้นหาไปว่าเกมไหนบ้างที่สามารถที่จะหาเงินได้นะครับ เป็นเกมง่ายๆเนาะที่เรานั้นสามารถที่จะหาหาเงินโดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับแต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อยต้องใช้ความพยายามหน่อยในส่วนของการสะสมเงินในการถอนเงินนั่นเองนะครับผมนะซึ่งวันนี้นะครับก็มีเกมนี้นะครับก็มีในส่วนของอคนไทยเราที่เล่นมานะครับขออนุญาตด้วยนะครับทั้งสามท่านเนาะบอกว่านับถอนเงินได้จริงแต่ ดูวิดีโอแต่ละรอบให้น้อยมากเนาะอันนี้คือเขาให้คะแนนน้อยเนาะในการที่เราดูวิดีโอนะครับจากคุณ บุญเจราบอกว่านะถอนเงินเร็วเก็บเหรียญนานหน่อยนะครับตรงนี้แล้วก็จากคุณธนพลบอกว่าโอเคนะครับแต่อยากให้มันเก็บเหรียญและถอนเงินได้ดีกว่านี้นะครับผมนะก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแอปนี้เป็นแอปอะไรมีวิธีการทำเงินอย่างไรนะครับก็ถ้าใครสนใจก็ลองลุยไปพร้อมกับผมถ้าใครขอผ่านก็ดูคลิปไปก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับแอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่า Goodies Crush นะครับจากค่ายของ Concure Tech Limited นะครับก็ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับตรงนี้เนาะก็อันนี้คือเป็นในส่วนเกมของเขานั่นเนี่ยเป็นเกมเกี่ยวกับการ เลือกผลไม้ที่เหมือนกันหรือไม่ก็การจับคู่นะครับที่ผมเดาเอาไว้นะตรงนี้เนาะ แล้วก็นะครับได้รับรางวัลนะครับที่เขาเขียนไว้ตรงนี้แล้วก็ มีในส่วนของอ่า congratulation รางวัลมาด้วยเนาะอ่าเป็นแบบนี้ทุกคนเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าตอนนี้นะครับมียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ หนึ่งแสน ดาวน์โหลดนะอายุ สาม ปีขึ้นไปนะครับถึงจะสามารถเล่นแอปพลิเคชันนี้ได้นะครับแล้วก็พื้นที่ ห้าสิบเก้า เมกะไบต์นะที่เราต้องเตรียมไว้นะครับแล้วก็คะแนนรีวิวอยู่ที่ สี่จุดหก ดาวนะครับเต็ม สี่จุดหก ดาวเนาะคนรีวิวอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบแปด รีวิวด้วยกันนะครับตรงนี้นะอ่าในนี้คือเป็นเกี่ยวกับเกมนะเราก็มาอ่านได้ในส่วนนี้นะครับ โอเคนะแล้วก็อ่า Android เวอร์ชัน หกจุดศูนย์ ขึ้นไปเปิดวันที่ สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ สองห้าหกหก นะครับตรงนี้นะก็ทำการกดติดตั้งแอปนี้แล้วก็มาดูเกี่ยวกับความปลอดภัยว่าทางระบบนะสแกนนะมีไวรัสหรือเปล่าพวกนี้นะครับก็รอรับชมเลยนะครับอ่ะนี่เลยทุกคนเนาะก็ดูการสแกนก่อนนะครับปรากฏว่านะครับแอปนี้นะไม่มีนะในส่วนของความเสี่ยงใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ทำการเปิดแอปพลิเคชันเลยนะครับ เมื่อเราเปิดมานะก็อยู่ในสองหน้าของการโหลดแอปนั่นเองนะครับ ผมนะก็น่าใช้เวลาพอสมควรนะครับ ตรงนี้นะ โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยนะ ก็เป็นการเลือกนะผลไม้ที่มีสีเหมือนกันหรือผลไม้ชนิดเดียวกันนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรากดตรงนี้เลยนะ ผมจะลองกดเล่นเกมเลยเอามีเพชรด้วยนะครับทุกคนนะ แล้วก็กดตรงนี้ไปต่อนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจอีกนะว่าสามารถที่จะถอนเงินได้อีกหรือไม่ที่เราเล่นณปัจจุบันนี้นะครับสำหรับคนที่เล่นอยู่นะ แล้วก็เป็นไงกันบ้างนะ สามารถถอนได้หรือเปล่านะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ อันนี้ก็กดคำว่าเปิดแล้วก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอเลยนะครับ โอเคนะครับ เมื่อกี้ก็ได้ทำการรับชมวิดีโอแล้ว แล้วก็โอ้โห นี่คือยอดเงินนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สองแปดสี่ นะครับ หรือเท่ากับอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบแปด เหรียญด้วยกันนะครับ ถ้าเราอยากได้คูณสองก็ต้องดูวิดีโออีกทีหนึ่งทุกคนนะ ก็อย่างที่ผมได้อ่านในคอมเมนต์แหละนะที่เขาได้คอมเมนต์เอาไว้บอกว่าเออมันดูวิดีโอแล้วก็ได้รับเหรียญน้อยนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะก็โอเคทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะทำการดูวิดีโออีกครั้งหนึ่งตรงนี้นะครับ โอเคทุกคนนะเมื่อกี้ก็กดคูณสองก็ยังมีคูณสองอีกนะ แต่ว่าผมครั้งนี้ผมไม่กดแล้วล่ะเนาะผมจะกดว่าเอาเลยนะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับเราก็มียอดเงินแล้วนะครับ ทีนี้เขาได้เขียนไว้ตอนนี้สามารถถอนเงินได้แล้ว คลิกเพื่อรับทองคำแท่งแรกนะ กดเข้าไปเลยทุกคนนะ อันนี้คือการถอนเงินของเขานะ ก็จะมี PayPal Dana Pick นะครับ แล้วก็ True Money Wallet ด้วยนะสำหรับประเทศไทยของเรา กดคำว่าเข้าใจแล้วนะครับ ก็การถอนเงินนับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาท แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่ง บาท แล้วก็อันนี้คือสำหรับผู้ใช้ใหม่เนาะ เดี๋ยวเราจะลองถอนเงินอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาทเนาะ ส่วนอันนี้คือสามารถถอนเงินได้สูงสุดอยู่ที่ สิบ บาทต่อสัปดาห์เนาะครับผมนะ ผมคิดว่านะครับ แอปนี้นะครับ น่าจะถอนเพียงแค่อันนี้อย่างเดียวนะ ที่ผมคิดเอาไว้ว่าเนาะ ซึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดห้า ศูนย์ แล้วก็ หนึ่ง บาท ห้า บาท สิบ บาทนั้นผมคิดว่าไม่น่าจะสามารถถอนได้ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวนิดหนึ่งนะครับ เมื่อกี้นะครับ อ่า นี่ทุกคนเนาะ ก็ ก็เขาบอกว่านอกได้ดีกว่านี้กว่าจะครบหนึ่งบาทต้องดูวิดีโอหลายรอบนะ อันนี้คือสำหรับการถอนเงินหนึ่งบาทนั้นคือต้องดูวิดีโอหลายรอบมาก เดี๋ยวเราจะลองถอนเงินที่หนึ่งบาททุกคนนะ เอ้ยไม่ใช่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาทนะ ว่าถอนได้หรือเปล่านะ เรามีคะแนนถึงอยู่นะ อ่า เรา เราลองถอนไปเลยดีกว่านะครับ แล้วก็ให้เราเลือกนับธนาคารก็จะเป็น อ๋อ อันนี้เป็นของธนาคารเหรอ เราจะเลือกเป็นการถอนเงินเข้า True Money Wallet นะ อ่า เลือกเป็น True Money นะครับ อ่า นี่คือ True Money เนาะ อ๋อ True Money คือสามารถถอนได้ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ บาทเลยทุกคนนะ โอ้โห เยอะมากทุกคนนะ สิบ บาทนี่คือเราต้องดูวิดีโอน่าจะเยอะนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่า เพื่อนๆของเราที่ถอนมาก่อนหน้านี้นะครับสองคนแรกนะไม่แน่ใจว่าเขาได้ทำการทำการถอนไปกี่บาท แล้วก็ถอนเข้าบัญชี True Money Wallet หรือบัญชีของธนาคารอันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะฉะนั้นก็ใครที่เคยเล่นแอปนี้มาก่อนนะครับ และเคยถอนเงินจริงๆนะย้ำว่าถอนเงินจริงๆนะครับคุณผู้ชมนะถอนเงินไป กี่บาทแล้วก็ถอนผ่านช่องทางไหนนะครับอ่าก็ ฝากคอมเมนต์บอกกับเพื่อนๆแชร์ประสบการณ์กันหน่อยตรงนี้นะครับส่วนการล็อกอินนะไม่มีนะครับไม่มีเมนูให้เราล็อกอินนะครับตรงนี้นะก็เดี๋ยวเราจะเล่นเลยนะครับนี่ทุกคนเนาะเป็นการ เล่นเกมแบบนี้นะครับ พอจบตาก็ได้รับเหรียญมาเนาะอันนี้ก็ ถ้าเราจะรับนะต้องกดดูวิดีโอก่อนนะครับแสดงว่าทุกครั้ง ที่เราจะรับเหรียญก็คือเป็นการดูวิดีโอนะซึ่งผมมองว่านะเราดูวิดีโอไปก็ได้รับน้อยมากทุกคนเนาะและก็เดี๋ยวเราค่อยไปดูนะว่า ในส่วนเมนูแอปเงินสดแล้วก็หีบสมบัติเงินสดนั้นมันมีอะไรกันบ้างเนาะเดี๋ยวเราค่อยดูกันนะครับเดี๋ยวผมขอดูวิดีโออีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคทุกคนนะแต่ว่าว่าผมไม่อยากรับคูณสองนะผมจะเอาเลยนะผมไม่เอาคูณสองนะซึ่งตรงนี้นะครับเราต้องสะสมให้ครบสิบบาทนะใครที่ ดูวิดีโอนี้อยู่นะครับอยากให้ดูจนจบนะเดี๋ยวเรามาดูที่แอปเงินสดนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับตรงนี้ไม่มีอะไรมันว่างเปล่าหีบสมบัติเงินสดนะก็เป็นการรับเหรียญฟรีๆสี่ร้อยเก้าสิบสามเหรียญนะครับก็ถ้าอยากรับก็กดคำว่าเปิดนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองดูนะว่ามันได้รับจริงหรือเปล่าตรงนี้นะครับผมจะกดเปิดแล้วก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอนะครับ โอเคทุกคนนะก็ได้รับเหรียญจริงๆนะสี่ร้อยแปดสิบสี่เหรียญด้วยกันนะผมจะกดเอาเลยไม่อยากดูวิดีโอนะ อ่าอันนี้คือในส่วนของการหารายได้ก็จะมีในส่วนของการเล่นเกมแล้วก็ดูวิดีโอนะครับแล้วก็ หีบสมบัติก็ต้องดูวิดีโอนะสรุปนะครับในส่วนของแอปพลิเคชันนี้นะครับส่วนอ่าเดี๋ยวก่อนนะมาที่ตรงนี้ก่อนนะ อันนี้นะครับไม่ต้องไปสนใจนะครับอันนี้บอกเลยว่าไม่ต้องไปสนใจแล้วนะครับว่ามันจะถอนได้จริงหรือเปล่าอันนี้คือไม่ต้องไปสนใจนะครับผมว่ามันไม่สามารถถอนได้อันนี้ผมเดาว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่สามารถถอนได้ ส่วนตรงนี้นะครับอ่าก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับในการสะสมเหรียญนะครับสรุปแอปนี้นะมันไม่ใช่แอปเล่นเกมหรอกคือเป็นแอปการดูวิดีโอมากกว่านะเพราะว่าเรากดไปนะครับแล้วก็ได้รับเหรียญมาแล้วก็เหรียญนั่นนะผมนั่นก็คือต้องไป ดูวิดีโอนะครับเราถึงจะได้รับเหรียญจริงๆนะครับถ้าเราไม่ดูวิดีโอนะถ้าเรากดว่าตอนนี้ไม่นะ เหรียญก็นะครับไม่ได้รับนะแสดงว่าไม่ใช่ว่าการเล่นเกมแล้วก็ได้รับเงินนะในส่วนแอปนี้คือการดูวิดีโอแล้วก็ได้รับเงินซึ่งเป็นวิดีโอโฆษณาเนาะซึ่งวิดีโอโฆษณาเมื่อเราดูไปนะทางแอปพลิเคชันก็จะได้เงินเข้ามาเนาะและทางแอปนั่นแหละก็จะเอาเงินส่วนนั้นมาแบ่งแก่เราแต่แอปนี้ดูเหมือนว่านะครับ ให้แก่เราน้อยเกินไปนะครับผมนะเท่าที่ผมดูเพราะว่าเราต้องดูวิดีโอทุกครั้งแต่ว่าคะแนนที่เราได้รับมานั้นน้อยเกินไปตรงนี้แล้วก็ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ บาท ถอนเข้า True Money Wallet นะครับฉะนั้นก็ใครนะที่ดูแล้วว่าอยากไปต่อก็ไปต่อได้ส่วนตัวผมนะไม่ไปต่อนะสำหรับแอปนี้นะผมก็มารีวิวแล้วก็มาวิเคราะห์นะในแง่ของผมเองนะในแง่ของผมเองนะครับผมนะว่าผมคิดว่าน่าจะไม่ไปต่อของผมเองนะครับผมจะไม่ไปต่อเพราะว่า ต้องดูวิดีโอเยอะเกินไปนะครับแล้วก็ไม่มีภารกิจอื่นให้เราทำนะก็คือภารกิจไม่เยอะเนาะมีแค่ ดูวิดีโอแค่นั้นเองนะครับตรงนี้เนาะส่วนใครที่เล่นแอปนี้แล้วแล้วก็สามารถถอนเงินได้จริง ฝากนะครับผมนะบอกหน่อยว่าถอนกี่บาทถอนเข้าบัญชีไหนนะ True Money หรือธนาคารนะครับแล้วก็ใช้เวลากี่วันนะครับก็เผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการจะเล่นต่อก็จะได้ ข้อมูลจากเรานะครับก็จะได้ช่วยๆกันตรงนี้นะครับผมนะโอเควิดีโอนี้นะครับผมก็มาแนะนำในส่วนของช่องทางหาเงินฟรีเพียงเท่านี้นะครับผมนะก็ถ้าใครอยากไปต่อก็ไปต่อได้เลยเนาะส่วนตัวผมไม่ไปต่อเนาะส่วนลิงก์การดาวน์โหลดผมก็จะแปะหรือเปล่าแปะดีไหมอ่ะ อ่าเดี๋ยวผมแปะไว้แล้วกันเดี๋ยวผมจะพยายามหาเพราะว่ามันไม่มีให้เรานะแชร์ลิงก์นะเดี๋ยวผมจะหาให้นะครับตรงนี้แปะที่คอมเมนต์ปักหมุดแล้วเปล่าน่าจะที่รายละเอียดคลิปไว้แล้วกันเนาะตรงนี้นะครับโอเคเนาะวิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ